เฮาเห็นบ่อนนี้ทุกคน ให้เอ้ยแก้วตากับอ้ายเพิ่น อ่าเป็นอ่า โรสและอ่าแจ็ค Every night in my dream I see you I feel you กะว่าซื้อเมื่อกินอยู่ที่บ้านโทงเองทุกคนก็
โอ้สามพัน
ไปนั่งกินข้าวอยู่เฮือนพ่อเฒ่าเนาะแล้วก็
เอาที่ปลาตัวนึง
ไปหาแนวของกินซุกไปเนาะ เอาคุณนะรถกำลังขี่เลย อันนี้ก็จะเป็นบ่อนที่อ่ารถติดอยู่บ่อนนี้แหละ ซื้อหยังซื้อหยังซื้อหยัง
ถึงงุ้ย
ซื้องุ้ย น้องงุ้ยมาพี่งุ้ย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  โอ้เป็นตะแพงแท้มาเร็ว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 ตุยนุ้ยแท้ว้าย
จอยแห้งบ่ได้กินข้าว
อ๋อโดย
บ่มากินข้าว
เออ Every night in my dream I see you I feel you <laughs> สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่ในซ่องสาวข้าวเมืองเมืองลาวคนเก่าคนเดิมนั่นเองทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาก็อยู่ที่เฮือใหญ่นั่นเองทุกคนอะไรกับเฮาก็มาที่หัวภูนากายนั่นเองนี่ตอนนี้ก็คือเฮากำลังอ่ะยืนอยู่ที่ ดาดฟ้าของเฮือใหญ่เองทุกคนนี่ วันนี้เฮาก็จะอ่าเดินทางไปสถานที่แห่งหนึ่งนั่นเองทุกคนก็จะเป็นบ้านเกิดนี่ ของแม่เฮานั่นเองทุกคนก็จะเป็นบ้านท่องนั่นเองนี่แล้วเฮาก็บ่ได้ไปคนเดียวเนาะก็ไปนำเอื้อยๆอ้ายๆหลายคนเลยแหละเนี่ยเขาก็จะอยู่ทางพุ้นนั่นเองทุกคนแต่นี่ก็คือ เอื้อยแก้วตาพุนา และนี่ก็คือ แนะนำตัวแน่
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามผู้ขับรถ
ผู้ขับรถแล้วก็ผู้ติดตาม
ขับรถส่วนตัวเพิ่น
ผู้ขับรถส่วนตัวผู้ติดตามของเอื้อยแก้วตาผ้าเลาะนั่นเองทุกคนนี่ ก็มาเจอเดี๋ยวอีกแล้ว <laughs> เฮาเห็นบ่อนนี้ทุกคน ให้เอื้อยแก้วตากับอ้ายเพิ่น อ่าเป็นอ่า โรสและอ่าแจ็ค <laughs> เขาจะร้องเพลงให้
เอามามา ที่บ่ไหลให้กูจะจะนั่งไม่เห็นได้ไหน
โอเค หนึ่งสอง
ได้ไหนวะ
Every night in my dream I see you I feel you
เดี๋ยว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 วะ
<laughs> We feel เสียงเพี้ยนแห้งเลยบ่บ่มา นี่แบบแต่ก็นำแห่งนะ แม่นโอ้โคตรคักเลยทุกคน เห็นบอลนี้ก็ขึ้นเห็นหนังอ่ะไททานิกนะทุกคน นี่ก็เป็นหนังที่เฮามักกันแหละอ้ายเบิ่งสิใดกับเบิ่งในตลอดเวลาประมาณนี้ทุกคน โคตรงามเลย โคตรงามเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะลงด้านลุ่มกันเนาะไอ้เดียวเดียวลงกันลุ่มกันตุ๊ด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  นี่ เดี๋ยวเราก็มานำอีกหนึ่งท่านพูนะ ไทยแลนด์ เอ้า
อ้าว
จะซื้อยัง
มาได้เลยนี่คือได้มาเจอจังนี้สบายดีสบายดี
มาได้เลยจะมาได้เลย อ๋อเขามาเจอกันอยู่ที่บ่อนนี้คือเก่าทุกคน
เอ่อบนเรือนะ
บ่อนเฮือเนาะ
เรือลำนี้เป็นเรือไม้ที่มีขนาดใหญ่ใหญ่ที่สุดในเขื่อนน้ำเทินนะฮะ
แม่นแล้ว
รู้ว่าใครเป็นคนประกอบสร้างประกอบเรือลำนี้
มีหู
อดีตประธานประเทศจูมาลีอ๋อตั้งแต่เรือลำนี้เคยใช้แลนอยู่ในเขื่อนน้ำเทินสองมาแล้ว
อ๋อ โอ้
ก่อนที่จะเอาไว้ตรงนี้ว่ามันมันจมมันจมก็เลยเอาขึ้นมาเป็นร้านอาหารตะกี้เป็นพวกร้านอาหารห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนา
อ๋อ แม่นแม่นทางในจะเป็นห้องโถงใหญ่เลยทุกคน นี่
ปัจจุบันก็เพพังไปตามกาลเวลา
แม่นก็เลยไม่มีไฟซ่อมแปลง
แมนนี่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 
นี่
คือน้ำเทินเบื้องฟ้าโอ้ยสุดยอด
แม่โคตรงามเลยทุกคนนี่น้ำก็ขึ้นหลายหลายเนาะ
บ่เคยเห็นน้ำขึ้นหลายปานนี้เธอ
แม่นไม่เคยเห็นน้ำขึ้นหลายปานนี้โอ้คืออยู่ทะเลเลย
ปกติ แห้ง แห้งเลยแต่ตอนนี้นู้ดีมากเลย
ทะเลนากายทุกคน
ทะเลทะเลเมืองนากาย
แม่น
สูง
คืนมันซัดใส่ฝั่งเนาะพูดอะ
มากๆเลย
คือทะเลเลยโอ้
สูงมากๆเลย
ยงามหลายทุกคน
อ๋อเปิดแน่เลย
ป้า อ้าวพร้อมแล้วบ่ทางทุกคนพร้อมสิเดินทางแล้วบ่
โอ้โห เออไปแล้วสิเลย
อ้าวทุกคนตอนนี้ก็คือเราจะออกเดินทางแล้วทุกคนก็จะไปเป้าหมายของเราคือจะไปหน้าตาลเองทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเราก็จะแวะอยู่ที่อ่า บ้านทงนั่นเองทุกคนนี่ก็จะเขาจะไปอ่ะ เฮือนพ่อเท่านั่นเองทุกคนก็อย่าลืมติดตามรับชมเส้นทางการเดินทางของเราทุกคนตอนนี้ก็คือเราจะได้เวลาออกเดินทางกันแล้วไป ชู
อันนี้หันหันไงไอ้ติ
อ๋ออันนี้ร้านของไอเตียง ร้านพี่ไอเตียง อู้ตอนนี้ก็คือเราก็ได้มาที่ตลาดนากายแล้วทุกคน นี่ แวบอยู่ที่ตลาดนากายจ้า ติ๊ง ตึ๊บ
เอาแล้วเนาะ โอ้โหระวัง
เป็นเป็นการลงที่
ห่วย โคตร
เป็นการลงที่อย่าเกาะสองเกาะเสือ
ลง กาปาตลบนบสามบาท
รถ
อุ้ยนี่นี่หันหันขนมนี่ที่เฮาซื้อไปฝากโตเมื่อนั้นน่ะแซ่บแซ่บเลย
อืม อืม อ๋อ
แต่เฮาบ่ซื้อได้ครับอิ่มอยู่ <laughs> เอาเขาจะเบิ่งยังไง
อิ่มอยู่ ตอนนี้ก็คือเราจะเข้าตลาดเนาะเพื่อซื้อแนวกิน
บ่ยัง
มื้อไปตามทางประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะซื้ออีหยังดี นะคะขออนุญาตบ่ปลดหมวกนะทุกคน ก็ขออนุญาตบ่ปลดหมวกกันน็อกเนาะนี่ นี่อ้าวอันนี้มีดาวเต็นท์ประจำหน้าฮ้านนะทุกคน
หนีหมดเลย
มีดาวมีดาว
พ่อค้าหนีเบิดเลยโอ้
มีดาวเต้นประจำหน้าฮาน
พ่อค้าหนีเบิดเลยโอ้ว่าสิซื้อเนี่ยจังหน่อยอีก่อะ
นี จะเอ๋
นะ
น่าเอาขนมมะ
อ่ะเข้าพี่เข้าพี่
เอาขนมนะ
ยางเหรอ
เอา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 ขนมละ
เอาปะ
เอา
เอาเอาเอา
เอาประมาณห้าพันเด้อ
อันนี้
เอาก้อนละพันเนาะเอาขนมอันนี้นำ
ก้อนสองพันและสี่ก้อนห้า
ไป
อ๋อสี่ก้อนห้าเอาเอาสี่ก้อนห้าอ่ะเอาตัวนี้
โอ้สี่ก้อนห้าสี่ก้อนห้า
เอาตัวนี้ละ สี่ก้อนห้าอ่า อืม โอเค
โอ้บุดาบุดาโอ้ดา
สี่ก้อนห้าพันอ้าว
โอ้ยกี่เซน
เจ็ด
นี่ ใจละละอ่า ไปได้ขนมสี่ก้อนได้กินคนละก้อนนะทุกคน
ผลไม้
ซื้อแบบพอซิมประมาณนี้อย่าคงรสชาติว่ามันจะแซ่บหรือบ่แซ่บกะต้องกินนะจ๊ะ
แค่อยู่เหรอ
ไป
กินเองเขาเป็น
โอ้ไม่
เดี๋ยวซื้ออย่างซื้อหมากไม้บอก โอ้อันอย่างนะเล่าให้
นะให้ปลาแดกให้ปลาแดก
ให้ปลาแดกเนาะ
ให้ปลาแดก
อ่าใส่รอดูดพร้อมเนาะให้ปลาแดก
ให้ปลาแดก ให้ปลาแดกอยู่นี่เขาใส่รอดดูดได้เขาจะ
อ๋อ
อ๋อ
เติมน้ำเข้าไปก่อนเพื่อลดความเข้ม
เติมน้ำน้ำยังวันนี้
อืม
น้ำก็เติมเป็นน้ำ
น้ำเทิน
น้ำเทินเนาะ น้ำ
เทินก็ได้
เติมน้ำเทินใส่
โพเสือ
น้ำเทินบ่ล่ะขี้ไปเอาอยู่น้ำเทินบ่ล่ะอันนี้ก็อันนี้ก็เข้าอ่ะเนี่ย
นะทุกคน เราเบิ่ง เราเบิ่งดีกว่าอันนี้เขาก็มาแบบมาแบบตอนเช้าเลยทุกคน
กินเลยเจ้ากินกินได้เลย ข้าวหมู
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศภายในตลาดเนาะเดี๋ยวเขาจะออกเดินทางกะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน เลาะเบิ่งทางนี้ก่อน มีอีหยังแน่ โอ้โห เปิดเพลงเวียดพร้อม โอ้ป๋าป๋าดองป๋าดอง ป๋าดอง
รับรู้ได้แล้วเลยเราจะเอาสองอันนี่
<laughs> ราคาสามเดือนอะ <laughs> ป๋าป๋าออกเลยเด้อเด้อ
รู้เป็นไร
ไป
สองเขาเอา
อู้เขาซื้ออย่างดีทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางแบบโซนของตลาดสดนะทุกคนเดี๋ยวไปหาเบื้องโตอ่ะนี่เป็นโซนของโคงของซุกประมาณนี้ ประเภทปิ้งประเภทอย่างนั้นทุกคน
เอาซื้อซื้อผลไม้จี้เหรอ
โลเท่าไหร่บ่ล่ะ
บ่
โลสามสิบห้า
โลสามสิบห้า
เออเอาโลนึงอันนี้เดี๋ยว
คือเดียว
เออเอาปนเดียวก็ได้สะ
เอาปนเดียวสองอัน
ปนได้มั้ยเยอะมา
เอาโลหนึ่งมา
โดยเอาโลนึง เอา ชื่อ
ก็ย่างละสามมะ ย่างละสามมะจังโลก็ยังไม่ได้ เฮ้ยเอาอ้ออีหยังมันสีซ้ำ
เนี่ยมัน
หืม ห่อห่อไปอะไรดูด้วย บ่นัก
แม่ละ ลองมือไหม ราคาเท่าไหร่
โลสองขีดเอาไหม
เอาเอาเลย
เออได้
โลสองขีด
บอกอีบ่
บอกเอาประมาณนั้นแหละ
โอเค
นี่ ไปซื้ออ่าหมากไม้ไปนะทุกคนไปตอน
เท่าไหร่
ข้อเท่านั่นเองทุกคน
สิบอะไร
อ่าไป เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกทุกคน
นะ
แล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางไปที่บ้านก็ได้เวลามาซื้ออ่าแนวกินเนอะทุกคน
คนงามป่านนี้ต้องลง แล้วสิบห้าพันบ่
จะว่าซื้อเมื่อกินอยู่ที่บ้านทุ่งเองทุกคนก็
โอ้สามพันโอเค
ไปนั่งกินข้าวอยู่เฮือนพ่อเฒ่าเนาะทุกคน
เอานี้เอาปลาตัวนึง
ไปหาแนวของกินซุกไปเนาะ
ปิ้งพร้อม
จะเอาอีกอย่างดีเดี๋ยว
เดี๋ยวจะกินอย่างนี้บ่
ให้เอไอเขาเจ้าเลือกเนาะ
เอามือ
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 <laughs> มีซีนแห้งมีป่าด้วยทุกคนส้มพักนำมันอาจจะเอาส้มพักไปนำเนาะ
นี่ต้องพักนี่เอาป่ะนี่
นี่ส้มพักเอาไปเลย
โอ้มีตีน
ส้มพักไปนำเนาะ <laughs>
มกเพลอเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว
ใส่กรอกอันเท่าไหร่บ่
สมองได้แซ่บได้
ใส่กรอกอันหนึ่งเท่าไหร่บ่
ไส้กรอกก็ได้อ่าไส้กรอกไส้กรอก
ใส่กรอกหวาน
เอาสองอันเอาสองอัน
ไส้กรอกหวาน
กุนเซ้ง
อ๋อไส้กรอกหวานจะห้อง <laughs>
กุนเซ้ง น้ำพริก
ไส้กรอกหวาน
กิน แมงดากินเป็นยังวะ
เป็น
จำข่าวแล้วกันย่าว่า
โอเค
ว่าคือ
เอาจำเขาแล้วก็ยาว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 
คือสุนัขอีกแล้ว
เข้าบ่เอาบ่
ฮะ
ได้แล้ว
เขาโอ้โหเขาตอนนี้ ยากมหาศาล
อ่า
หลายคนแล้วเนาะ
หลายโพดกระกระดอมามืดมืดไหนมืดหน้าเขา
อ้าวเอาทุกคนแล้วเราก็ได้ซื้อแนวกินไปที่เรียบร้อยทุกคนเท่ากับว่าคิดว่าน่าจะไปกินข้าวอยู่ที่เฮือนพ่อเฒ่านั่นเองทุกคนแล้วก็เฮาก็ได้เอาของฝากไปตอนพ่อเฒ่านำเนาะทุกคนนี่ เส้นทางการเดินทางของเราก็ยังบ่ทันสิ้นสุดแล้วก็ยังบ่ทันฮอดเส้นทางการอ่าเส้นเส้นทางแดงเนาะทุกคนที่เมืองบ้านทุ่งเองทุกคนก็อย่าลืมติดตามรับชมเส้นทางการเดินทางของเฮานะทุกคนไป แล้วเขาก็มีน้องหมามานำแล้วก็ซื้อน้องงุ้ยงุ้ย งุ้ย งุ้ยพี่ โอ้ยปุยหนุ่ยทุกคน นี่น้องงุ้ยทุกคน ไปเอาเดินทางกันจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านทองนะเส้นทางการเดินทางของเราทุกคนดินแดงกันเลยจ้า
มองนี่บ่นี่ มองนี่บ่รถติดน่ะ เนี่ย
แม่นตอนนี้แหละพี่วะ บ่แม่นบ่ทุกอีกมีหลายบ่ โค้งคือเดียวมาเลย นี่ เส้นทางเมืองบ้านทุ่งของเราแล้วทุกคน ไปมาทางแบบนี้ก็คือม่วน <laughs> พูดทางพูดจะเป็นอาบาน นะ บ้านทุ่ง บอกว่านะโอ้ โอ้ หมู่บ้านจุดสูงสุดอันนี้คือเป็นจุดสูงสุดเนาะจุดชมวิวสูงสุดเลย โอ้โห คนคักเลย ไปลงต่อ บ่อนนี่ทุกคน แห้งมาแล้วคุณนะรถกำลังขี่ อันนี้ก็เป็นบ่อนที่อ่ะ รถติดที่บ่อนนี้แหละ ตอนนี้ก็คือเขาก็ใกล้จะฮอตน้ำตกแล้วทุกคนนี่ ก็จะเป็นน้ำตกบ่อนที่หนึ่งนะทุกคน ก็จะใหญ่กว่าบ่อนที่สอง ไป เดี๋ยวเราจะไปล้าง ล้างมือ ล้างหน้าประมาณนี้ นี่น้ำตกพอแล้ว ว้าว นี่น้ำตก
สบายดี
สบายดี อ่า
ลง
อึ๊บลง นี่แล้วเราก็มาฮอตแล้วน้ำตกทุกคน
สบายดีไอ้
อึ๊บ เดี๋ยว <laughs> อ่ะถ้าพูดถ้าพูดโทรมาแต่ไกล <laughs> ถ้าพูดโทรมาแต่ไกลเลย
เอาพักพักพักเบรก
อ้าวพักเบรกก่อน
พักเบรกพักเบรก
พักเบรกก่อนว้ายคือใจนางงุ้ยเพิ่น
เยียกันสุดท้าย
นี่ น้ำตกทุกคน
แล้วทุกคน
พักเบรกล้างหน้าล้างตาล้าง
ว้ายน้องงุ้ย
สบายดี อธิบายนะ
นะอันนี้ก็จะเป็นอะทางลงของน้ำนะทุกคน
หน้า เออหน้าหน้าดาน
นี่ นี่
หน้าดานหน้าดานกระทง
คุณ
กระทงเมืองหลวง
ทางพุ้นก็จะเป็นหมู่บ้านล้วนๆเลยนะคนนะ แล้วอีกทางพุ้นก็จะเป็นอ่าน้ำกวงนี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำที่ไหลตกมาจากบ่อนนี้ทุกคน
เดี๋ยวไอ้ข้อ
ก็คือโคตรเย็นเลย
ยกเนี่ย
นี่ และแอนท่อนี่ทุกคนก็จะเป็นท่อส่งน้ำเนาะเพื่อไปเป็นการแบบท่อที่ส่งมาจากน้ำน้ำตกลงไปน้ำใสอยู่ที่บ้านทงแล้วกับบ้านอื่นๆเนี่ยคนเป็นท่อน้ำเนาะเอาไว้แบบไซอาบไซอะไรนะทุกคน โคตรคักเลย เฮ้ โคตรคักเลยนะ ว้าวสุดยอดทุกคนว้ายน้ำตกเสน่ะน้ำตกเสน่ะโคตรเย็น โคตรเย็นเลยทุกคน นะ แต่ยังไหลอยู่เลยล่ะเพราะว่ามันกับอะไรหมื่นทุกคน เย็นเย็นเย็น เย็น เย็นดี
เอากองมาทำเนี่ย
อ่ะไปเอาละทุกคนแล้วเราก็จะออกเดินทางกันแล้วเนาะทางหน้าก็จะมีอีกน้ำตกหนึ่งนะทุกคนก็จะมีสองน้ำตกอันนี้ก็จะเป็นน้ำตกแรกและน้ำตกที่สองก็จะน้อยกว่านี้นะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่าอ่าน้ำยังมีหรือว่าน้ำแห้งแล้วเนาะประมาณนี้ทุกคนไปไปกันเลย
ไอ้วะ
ไปเลยซันไปเลย <laughs> ไป
อ๋อมีน้ำตกอีก
ไป ออกเดินทาง
โอ้ โอ้ยอันนี้บอกงามมากเลยนะ
งาม น้ำตกน้อยหน่อยเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าน้ำมันจะขังตลอดเวลาเลยทุกคน ขังไว้แบบนี้เนาะ น้ำมันจะหน่อยแล้ว ไป ลงเขากัน อันนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะทุกคน ทางลงแถวนี้ก็จะยากแน่นอนหนึ่งทุกคน